ข้อที่ ห้า เป็นการพูดถึงการหาเส้นรอบรอบข้างของรูปกรวยนะครับ ซึ่งสูตรในการหาเส้นรอบข้างนั้นมีสูตรว่า pi rl นะครับ pi rl ขอเขียนนิดนึงฮะ ต้องการตัดกระดาษเป็นรูปกรวยแบบไม่มีก้นก็หน้าตาของของมันไม่ไปเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ดูนะป๊าบ นี่หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ นี่นะครับ หน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเขาบอกว่ายังไง บอกว่า เอ่อ แบบไม่มีก้น ความสูงเนี่ยเท่ากับเส้นรอบรูปของฐาน ก็ความสูง ความสูงวัดเอาความสูงก่อนความสูงนะครับ ความสูงมีค่าเท่ากับเส้นรอบรูปของฐาน ถ้าฐานนี่นะครับมี รัศมีเท่ากับ r นะ สมมติมีรัศมีเท่ากับ r นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นรอบรูปเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสอง พาย r ถูกไหมฮะสอง พาย r ความสูงมีค่าเท่ากับเส้นรอบรูปของฐานก็กลายเป็นสอง พาย r ดังนั้นถ้าเราดึงเอา รูปสามเหลี่ยมข้างในออกมาได้ เราก็จะหา L ตัวนี้ได้ เนื่องจากเรารู้ว่า พื้นที่ข้างของกรวยเนี่ยนะครับ พื้นที่ข้าง ของรูปกรวย จะมีค่าเท่ากับ pi rl อันนี้ไม่รวมฐานนะฮะเอาเฉพาะพื้นที่ข้างรอบๆซะก่อน พื้นที่ตัวเนี้ยรอบๆเนี่ย ครับ มีค่า pi rl ดังนั้นนะครับเราก็จะมาหาเลย มาหาเลยจากจากสามเหลี่ยมที่เราดึงออกมาได้นะครับ ดึงสามเหลี่ยมรูปนี้ออกมา อืม สามเหลี่ยมรูปนี้เล็กๆนี้นะครับ ซึ่งเรา หาได้เนื่องจากความสูงกับฐานเท่ากัน ความสูงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสอง พาย r ฐานก็คือรัศมี r นั่นเอง L ตัวนี้ก็หาได้จากพีทาโกรัสบอกว่า L กำลังสองเท่ากับด้านข้างกำลังสองกลายเป็น L เดียวเท่ากับ square root ฟาบนะครับสอง พาย r กำลังสอง สอง พาย r ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย r กำลังสอง เท่ากับ square root ฟาบนะครับสองกำลังสองมีค่าเป็นสี่นะครับ พายกำลังสอง r กำลังสอง บวกด้วย r กำลังสองนะครับ L แล้วก็เราเอา r กำลังสองออกมาได้ เพราะว่ามันเป็น r กำลังสองอยู่ด้านในนะฮะ เอาออกมา เอาออกมาเป็น r เดียวนะฮะ ข้างในก็เหลือเพียงฟับสี่พาย กำลังสอง บวกบวกหนึ่ง นะฮะ r สี่พายกำลังสองบวกหนึ่งนี่คือ L ฮะ นี่คือ L แต่เรา กำลังจะหาเส้นรอบฐาน เส้นรอบ เส้นรอบข้างของกรวย มีสูตรว่า pi rl ดังนั้นเอา pi rl มาทำโจทย์ pi rl จึงมีค่าเท่ากับ pi rl มีค่าตัวนี้ก็คูณด้วย r r square root สี่ พายกำลังสองบวกหนึ่ง ปั๊บกลายเป็น pi r กำลังสอง square root สี่ พายกำลังสองบวกหนึ่งอ่านี่คือคำตอบตัวที่มีไหม พาย r กำลังสอง สี่ สี่ พายกำลังสองบวกหนึ่ง ตอบข้อสองมีพอดีเลยข้อสองเป็นคำตอบ